สวัสดีครับวันนี้ VG-Time วันนี้เราออกมานอกสถานที่เป็นครั้งแรกครับช่วงนี้เรา ออกนอกสถานที่บ่อยเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำรายการคราวนี้วันนี้เรามีแขกรับเชิญเราอยู่กับซันซันครับสวัสดีซันซันครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ คนเยอะมาแต่เช้าซันซันมากี่โมงครับวันนี้
วันนี้มาถึงตั้งแต่7 โมงเลยครับ แต่ว่าเห็นคิวนี่แบบ
คิวเขาเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงครับเดี๋ยวพอทราบไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เห็นบอกว่า6 โมงมากันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าผมเห็นใน Facebook เนี่ยเขาลงเช็คอินกันว่ามากันตั้งแต่6 โมงแล้ว
6 โมงแต่คิวเริ่ม7 โมงนี้คนที่มาแบบ9
ใช่ครับ
โมง
ก็
คนที่มากลับมา9 โมงก็สวยไปเนาะอดมีคนจะมีคนมาจากต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมรู้สึก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็อาจจะแย่หน่อยเนาะครับ
ใช่คือถ้าเขามาสายเนี่ยก็ ถือว่าอดเลยเหมือนกัน
อดเลย
เพราะว่าวันนี้คนเยอะจริง
แล้ว อ๋อแล้วก็วันนี้มี deck ใหม่มี Link Joker วันนี้เห็น เจอคนเล่น Link Joker บ้างหรือยังครับ
ๆวันนี้ยังไม่เจอเลยครับ เพราะว่าแข่งเมื่อกี้ก็เมอร์วิด้า
ยังไม่ เบอร์มิด้า เมื่อกี้สู้กับใครฮะ
เมื่อกี้ก็สู้กับเมอร์วิด้าครับ
อ๋อเบอร์มิด้าใช้เบอร์มิด้าด้วยกันผมเจอรอยัลชนะนี่ชนะไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อ แพ้ครับ
เอาไม่เป็นไร รอบที่แล้วผมก็แพ้ตลอดเหมือนกันไม่เคยเข้ารอบไม่เคยผ่านรอบแรกเลย
อืม
เคยผ่านรอบแรกไหมครับ
ไม่เคยเหมือนกันครับ
ไม่เคยเหมือนกันอ๋อแล้วก็วันนี้
ครับผม
มีคิดว่า clan ไหนจะได้แชมป์ไหมครับแบบว่า Link Joker นี่มี Link Joker นี่ท่าทางจะได้แชมป์ไหมหรือคนเล่นน้อยคราวนี้
อืผมว่า Link Joker นี่พอสมควรนะ แต่ว่าที่ผมมองๆอ่ะก็สี่ clan หลักเหมือนเดิมอะครับ ก็มีโกนารุคาเมะ ชาโดว์พาลาดินแล้วก็ Link Joker
แล้ว clan รองอะครับ clan รองคนไม่เล่น
clan รองนี่ตั้งแต่เข้ามานี่
ยังไม่เจอ
ไม่ค่อยเจอ
ข้างๆผมก็คอฟอร์
อืม
แล้วก็นั่นแหละรอยัล โกทั้งนั้นเลยไม่มี clan รองเลยอย่าง
อืม
คือเห็นว่า clan รองขายไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
อ่าเรื่องยอดขายอย่าไปพูดถึงมันดีกว่า
อย่าไปพูดถึงมันโอเค โอเคกันก็เดี๋ยวจะไปไล่สัมภาษณ์คน ผู้เข้าแข่งนะครับแล้วก็คนที่มาคนที่พลาดอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กัน สวัสดีครับวันนี้ใช้ clan อะไรครับ
อ๋อใช้ Shadow Paladin ครับ ตามกล่องเลย
โอ้แล้วรอบแรกเป็นยังไงบ้างครับ
รอบแรกแพ้ไปครับแพ้
รอบแรกแพ้น่าเสียดายไม่เป็นไรน่าจะมีอีก2รอบ
ครับผม ก็เขาเก็บแข่งเก็บคะแนนก็โชคดีไป
เก็บคะแนน เอาแล้วก็
ครับผม
วันนี้เห็นลิงโจ๊กเกอร์บ้างหรือยังครับ
ยังไม่เจอครับรอบแรกเจอเจเวลไนท์ไปฮะ
ยังไม่เจอ อ๋อรอบเจอไหน
เจเวลไนท์
นั่นของจริงครับอยู่ดีก็คีย์สองนะครับ
ครับผมใช่ครับมือหนาด้วย
อยู่ดีก็คีย์สองรัวๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ วันนี้คิดว่า clan อะไรจะแชมป์ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็น ไม่ลิงก็ Shadow นะเพราะว่าของมันเพิ่งลงมาใหม่ แล้วคน
คนยังรับมือไม่ทันอะไร
ใช่ใช่ครับผม น่าจะประมาณนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นนารุ
ครับ
เพราะยิงแรงมาก
แซนสีแดงมาแรงอยู่แล้ว
ใช่
รอบแรกเป็นยังไงบ้างครับรอบแรกชนะหรือแพ้ชนะเหมือนกันครับจำ
ชนะครับ
<laughs> เอาแล้วก็วันนี้คิดว่าใครจะ คิดว่า clan ไหนจะแชมป์ครับ
ผมว่านารูไม่ก็ชาโดอะครับ
เพราะว่ามัน clan กระแสแรงนะครับ
นา รุรีเวิร์ส
clan สีแดง clan สีแดงทั้งหลายใช่ไหม พี่ใช้ clan อะไรครับ
นารุคามิครับ
โอ้นารุคามิเอาวันนี้อ๋อวันนี้มาทันมากี่โมงครับเมื่อเช้า
มา6 โมงครับ
พี่มา7:30ยังเกือบไม่ทัน รอบแรกเป็นยังไงบ้างครับรอบแรกแพ้หรือชนะครับ
แพ้ครับ
เกือบรอบพี่มาแข่งรอบ3แล้วเนี่ยรอบ2รอบแรกพี่ไม่เคย ผ่านรอบไม่เคยผ่านใน3รอบแรกนี่ไปได้เลยอันนี้ใช้ clan อะไรแข่งครับ
อ๋อนารุคามิค่ะ
นารุคามิรอบแรกเป็นยังไงบ้างครับ
แพ้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวขอรอบ2รอบ3ได้ก็วันนี้ มากี่โมงครับที่มาทันนี่คือมากี่โมงครับ
มา7:30อ่ะคือ
7:30มาใกล้ๆกัน
ฝากเพื่อนมาเอาค่ะ
อ๋อฝากเพื่อน ของผมนี่มาแบบ7:30แล้วยังเกือบจะไม่ทัน
ครับ
วันนี้ใช้ clan อะไรเหรอครับ
วันนี้อ่ะผมมาเฉยๆไม่ได้แข่งนะ
อ๋อมาเฉยไม่ได้แข่งมากี่โมงครับมากี่
แต่ มา9 โมงเอง
ตอนแรกกะจะแข่งไหมครับ
ตอนแรกกะจะแข่ง
มา9 โมงไม่ทันตอนแรกผมก็คิดว่าจะแบบมาชิวๆประมาณ9 โมง8 โมงแต่ว่าแบบ8
อ่า
โมงก็คิวเต็มแล้ว
ก็
ผมโชคดีมา
กัดคนฮิตกันอยู่ครับ
ตื่นเร็ววันนี้ตื่นเร็ว คนฮิตกันอยู่ก็วันนี้ก็ถึงจะไม่ได้แข่งก็ขอให้สนุกนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับวันนี้ใช้
ครับผม
clan อะไรครับ
ใช่แค่โนวาครับ
โนวาแล้วก็ รอบแรกเป็นยังไงบ้างครับ
แพ้อนาถเลยครับ
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวก็ยังมีรอบ2รอบ3ต่อเนอะยังไงก็
นะครับ
แล้วคราวนี้แบบคิดว่า clan ไหนจะแชมป์ครับคราวนี้
ให้ผมคิดผมว่าน่าจะแบบน่าเป็นนารุครับ
ผมก็นารุมาแรงนะ clan หลักก็ยังไงเห็นลิงโจ๊กเกอร์บ้างไหมครับวันนี้
ครับ วันนี้ผมยังไม่เห็นแล้ว
ยังไม่เห็นนะแต่ของหมดเนี่ยแต่ว่ายังไม่เห็นลิงโจ๊กเกอร์เลยเห็นยังไม่เห็นคนเล่นด้วย
ยังไม่เห็นเลย
เห็นมีคนเล่นลงแล้วแต่แบบ
เห็นอ๋อเป็นยังไงคนนั้นชนะไหม
ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่าแต่
ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่า
น่าจะลำบากหน่อยเพราะตอนเนี้ย trigger ยังเป็น trigger สมดุลอยู่เลย
ใช่ แล้วก็ของพวกหลายใบก็ยังไม่ออกเนาะ
ใช่ อย่างมากก็แบบล็อกนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ก็ ใช้ clan อะไรครับวันนี้
อ๋อ ไม่มีอะไรมากครับเบอร์มิวด้าครับ
โอมิวด้าโอ้โหแค่นี้เมื่อกี้เห็นคนใช้เหมือนกันครับแล้วก็รอบแรกเป็นยังไงครับชนะ
อ๋อ ก็ชนะครับ
ครับ
ชนะเหมือนกันครับ เพราะว่า เสือกมือหนาครับ
โอ้โหโชคดีโชคดีเรียกว่าโชคดีไหมหรือว่าฝีมือครับ
ก็
ทั้งคู่
50-50อ่ะ
ครับ
อีกฝ่ายก็ยิงเอายิงเอา
อ๋อเจออะไรครับอ๋อนารุเหรอครับ
น่ารู้ยิงเอายิงเอาผมไม่รู้อะไรผมมือหนา
โอ้โหนารุ สวัสดีครับวันนี้ได้เข้าแข่งใช่ไหมครับ
ครับได้เข้าแข่งครับผม
มากี่โมงครับ
ออกมาตั้งแต่6 โมงกว่าครับ
ผมมา7:30นี่เกือบไม่ทันนะครับ
อ่าครับผม
แล้ววันนี้ใช้ clan อะไรครับ
อ๋อวันนี้ผมใช้ Genesis ครับ
ใช้เหมือนกันเหรอครับเจเน
อ๋อ
รอบแรกชนะไหมครับ
รอบแรกแพ้ไปแล้ว
ชื่ออะไรครับฟอร์จูน่าหรือว่า
Genesis Fortuna ครับ
ผมใช้อิวากะ
อ๋อผมสายที่โหดสาย
ใช่เห็นลิงโจ๊กเกอร์บ้างไหมครับวันนี้
อ๋อวันนี้เห็นลิงโจ๊กเกอร์ครับ
เห็นลิงโจ๊กเกอร์ผมยังไม่เห็นเลยเห็นแต่ของหมดอย่างเดียวแต่ยังไม่เห็น
ค่อนข้าง อ๋อเห็นแต่ของหมดยังไม่เห็นคนใช้เลย
คนใช้ครับ
อ๋อผมเห็นแล้วค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันครับ
ครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ clan ไหนแชมป์ครับ
ถ้าผมเชียร์ Shadow ครับผม
เซชาโดครับวันนี้ใช้ clan อะไรครับ
เอาเข้าฟอสครับ
ฟอร์รอบแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ รอบแรกนี้แพ้ดวงอะครับ คือฝ่ายตรงข้ามเป็นสไปบาร์เดอร์เขาโชว์ตอนแรกให้ดูเลยว่าบนมือเขามีแต่เกรดหนึ่งล้วนๆ แล้วเขาจั่ว life ตลอด
โอ้โห
ซึ่งตอนต้นเกมนี่ผมแบบว่าใช้เกรด2สามารถทัดไปถึง4 dam แต่พอท้ายเกมก็สู้ไม่ได้ตรงที่เขาว่าสไปบาร์เดอร์มันสามารถตี10,000ได้อีก4 ครั้งครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นจุดข้อเสีย
ครับคิดว่า clan ไหนจะแชมป์ครับวันนี้
ใครไหนได้แชมป์เหรอ ถ้าดูจากวันนี้แล้ว วันนี้ Shadow เพิ่งจะออกวันแรก เพราะฉะนั้น Shadow ก็มีสิทธิ์จะได้เพราะว่าด้วย skill ของ Raging Form ที่มันสามารถ stand ได้ แล้วก็ clan ต่อมาก็น่าจะเป็น Spy Brother ครับ ที่เป็น clan ที่เดียวการ์ดโหดมากตอนนี้โหดมากกว่า Aqua Force อีก Aqua Force ผมว่าโหดแล้วเจอ Spy Brother นี่ผมจ่อยเลย
อ๋อแล้ววันนี้เจอลิงก์บ้างหรือยังครับ
Link Joker ยังไม่เจอครับ แต่มีน้องในกลุ่มเจอไปแล้ว แต่ว่าข้อเสียของนี้วันนี้คือ
ไม่ครบใช่ไหม
ของไม่ครบ ไม่คือที่มันไม่ครบคือ trigger ครับ เพราะ trigger ตอนนี้มันเป็นสมดุลอยู่ ถ้าเกิดว่า trigger มันสามารถมี cri 8ใบได้โอ้วันนี้จะน่าโหดมาก
วันนี้มาไม่ทันแข่ง
มาไม่ทันครับมา
มากี่โมงครับ
8-9 โมง
8-9 โมงคือผมมา7:30นี่แบบเกือบคนท้ายๆแล้วครับอ๋อแล้ววันนี้จริงๆตอนแรกเตรียม clan อะไรมาครับ
นารุคามิครับ
นารุคามิโอ้โห clan หลักกระแสหลักนะครับใส่ Descendant ไหมครับหรือยังไงใส่2ใบโดน
ใส่ครับ
limit แล้ว วันนี้คิดว่า clan อะไรจะแชมป์ครับ
น่าจะเป็นลิงโจ๊กเกอร์มาใหม่อะ
โจ๊กเกอร์นะครับเอาวันนี้ใช้ clan อะไรครับ
Angel Feather ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้นี่มากี่โมงครับถึงมาทัน
คะ
มากี่โมงครับถึงมาทันวันนี้
มาประมาณ6:30แหละค่ะ
รอบแรกเป็นยังไงบ้างครับ
รอบแรกเหรอคะแพ้แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับยังมีอีก2รอบแล้ววันนี้คิดว่า clan ไหนจะเป็นแชมป์ครับ
เดาได้อยู่แล้วค่ะว่าต้องเป็น คางเงโร่ค่ะ ถ้าเดา
มาแรงพวก clan สีแดงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม clan สีแดงๆนี่เห็น
ใช่ค่ะเผาค่ะ
Link Joker บ้างหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
ไงบ้างครับคือ
ก็เป็น clan ที่แบบว่าโหด ยังไงก็โหดอยู่ดีนะคะ
นี่เล่น clan อะไรกันบ้างครับ
แคนนารูครับ
เล่น clan Shadow Paladin ครับผม
โอ้เพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับโอ้โห เช้านี้นี่มากี่โมงกันครับถึงมาทันกัน
เช้านี้ก็มาตั้งแต่เช้านี้มาตั้งแต่7 โมงกว่าแล้วอะครับ
ผมมา7:30เกือบไม่ทันนะครับ
มาพร้อมกันเนี่ยครับ
มาพร้อมกัน แล้ววันนี้อ๋อชนะผลแพ้ชนะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ผมชนะ2-0แล้วครับ
ชนะ2เกมเหมือนกันครับ
คิดว่าใครไหนจะชนะครับคิดว่า
ในความคิดของผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า clan ไหนจะชนะครับแต่ผมมั่นใจใน Shadow ครับว่าผมว่า Shadow ชนะแน่นอนครับ
แคนที่มาใหม่ครับ พวก Shadow Link อ่ะเนี่ย เพราะว่ามันเพิ่งออกมาใหม่อาจจะมีคนซื้อมาเยอะไงครับ
ลิงวันนี้เห็น Link Joker บ้างหรือยังครับ
อย่างเลยครับ
ช่วงนี้ก็ยังไม่เจอ Link Joker มาแข่งเลยครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแข่งทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
ใช่ครับเล่น clan อะไรกันบ้างครับ
เป็น
เล่นอควาฟอร์สครับ
ของผมนารุคามิครับ
เบอร์มิวด้าค่ะ
แล้วแข่งสองรอบแรกผลเป็นยังไงกันบ้างครับ
ชนะสองรอบครับ
โอ้โห
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
แพ้สองค่ะ
เอาวันนี้ปกติคุณพ่อเล่นการ์ดอยู่แล้วเหรอครับ
ก็เล่นตามลูกครับทีแรกลูกเล่นก่อนแล้วก็เลย เวลามันใช้เวลานานก็เลยเล่นด้วยไปเลยครับ
ครับโอ้วันนี้คิดว่า คนนี้จะแชมป์ไหมครับ
ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้เข้ารอบ
ไม่ค่อยได้เข้ารอบผมก็ไม่เคยเข้ารอบเหมือนกันครับ VG-Time ของเราวันนี้ก็ออกสำหรับการออกนอกสถานที่ครั้งแรกครับก็ได้สัมภาษณ์คนไปหลายคน ก็ได้สัมภาษณ์แล้วนะครับแล้วก็น่าจะจบตอนเพียงเท่านี้เดี๋ยวตอนหน้า ก็จะมีรีวิว Link Joker ที่เพิ่งซื้อมาวันนี้นะครับ TD ก็ติดตามกันด้วยนะครับ